กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของ Biz Connect นะคะกับปากท้องร้องป่าวค่ะถามคุณเฟยด้วยค่ะว่าช่วงที่ผ่านมาหรือว่าหลายๆปีที่ผ่านมาได้ไปเล่นน้ำสงกรานต์ที่ไหนเป็นพิเศษด้วยหรือเปล่าคะ
อืมสำหรับเฟยแล้วนะคะมีโปรแกรมทุกๆปีค่ะคุณทอย อย่างเช่นในช่วงปีที่แล้วได้ไปสีลมมา
เป็นยังไงบ้างคะ
อืมคนเยอะมากค่ะคุณทอยแบบโหเดินกันแบบ ตัวนี้ติดกันเลย
โอ้โหคือต้องบอกว่าเรียกว่าคนเป็นหนอนแล้วกันเพราะว่า เยอะมากๆโอ้โหบางทีนี่เบียดกันแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือ
ต้องไหลตามๆกันนะคะ
ไม่ต้องเว้นช่องว่างเลย
อืม
แนบชิดสนิทสนมกันไปเลยในตัว
ก็ต้องระมัดระวังนะคุณทอยเพราะว่าเดี๋ยวนี้คือ
มิจฉาชีพ
ใช่ค่ะ
หลายเรื่องแล้วนอกเหนือจากเรื่องของมิจฉาชีพเองเรื่องของการอาจจะกระทบกระทั่งกันเองในช่วงวันสงกรานต์นะคะอย่างล่าสุดนะคะก็มีตัวเลขออกมาแล้วด้วยว่าตั้งแต่หนึ่งมกราคมที่ผ่านมาจนถึงวันที่เก้าเมษายนของปีนี้นะคะก็มีการร้องเรียนผ่านสายด่วนหนึ่งห้าหกเก้าของทางกรมการค้าภายในนะคะกว่าเก้าร้อยรายแล้วค่ะเรื่องที่เป็นการร้องเรียนจากประชาชนนะคะเกี่ยวกับเรื่องการขายของเกินราคาแล้วก็เรื่องของการไม่ปิดป้ายแสดงราคาสินค้าเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เรามีเรื่องราวดีๆอะไรมาฝากคุณผู้ชมกันบ้างคะคุณเฟย
อืม แล้วก็มีเสียงจากผู้ประกอบการนะคะในย่านถนนข้าวสารและสีลมนะคะว่าเขามีเรื่องราว
อืม
อะไรที่อยากจะสะท้อนออกมา
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงพร้อมๆกันเลยค่ะ
แล้วก็แป้งอีกแป้งนี่เป็นการก่อวิวาทกันจริงๆอย่างเราเนี่ย มาดื่มแอลกอฮอล์ทาแป้งอย่างสุภาพสตรีเดินมาเนี่ยเจอ สุภาพบุรุษสี่ห้าคนปะหน้านี่ยังมากับแฟนนี่ก็เกิด จะทำให้ ก่อการวิวาทกันพวกร้านค้าอย่าเอาเปรียบนักท่องเที่ยวใช่ไหมหน้าที่ใครหน้าที่มันไม่ใช่ว่าเออเราถึงปีปุ๊บเราฟันเลยใช่ไหมมันไม่ถูกหลักนะก็ขายตามปกติของเราไป
อยากจะฝากบอกผู้หลักผู้ใหญ่ว่าการการออกกฎหรือการประกาศควรจะล่วงหน้าไม่ใช่มากระชั้นชิด ถ้ากระชั้นชิดคนปรับตัวไม่ทันหรอกควรจะบอกล่วงหน้าตั้งตั้งแต่ประมาณปีใหม่เลยว่าควรมีพฤติกรรมการเล่นแบบนี้แบบนี้นะอะไร
ข้อห้ามอะไร
ข้อห้ามต่างๆเพราะว่าอย่างเช่น อย่างเรื่อง ของที่ห้ามห้ามเล่นอะไรเนี่ยวัตถุคือถ้าพูดในแง่ของเราคนขายปลายทางมันเป็นการขี่ช้างจับตั๊กแตน จับปลายทางมันเป็นการแก้ที่ปลายเหตุถ้าแก้ที่ต้นเหตุต้องบอกตั้งแต่ต้นๆเลยตั้งแต่คนนำเข้าคนผลิตซึ่งสินค้าปืนฉีดน้ำส่วนใหญ่พวก เนี้ยมันจะผลิตจากจีนเพราะฉะนั้น ต้องไปดูภาคการผลิตคนที่นำเข้าคนที่ต่างผลิตก็ต่างผลิตตั้งแต่ตั้งแต่เดือนตุลานู่นแล้วต้องไประงับคนที่คนนำเข้า ตั้งแต่ต้นนู่นเลยมาบอกไปไปไม่ทันแล้วเพราะคนเขาผลิตแล้วนำเข้ามาแล้วจำหน่ายแล้วอะไรเงี้ยมันช้าไป
มาแก้
ได้ฟังเสียงของประธานสมาคมผู้ประกอบการย่านถนนข้าวสารกันไปแล้วนะคะ เขาเองเนี่ยก็ยังห่วงนะคะว่าทางกลุ่มผู้ค้ารายย่อยที่จะมาเช่าแผงเพื่อที่จะขายของต่างๆเนี่ยค่ะก็กลัวว่าจะโก่งราคากับผู้ที่มาเล่นน้ำสงกรานต์ในช่วงนี้
อืม
นานๆทีปีหนนะก็ไม่อยากที่จะให้แบบฟันราคากับ ชาวบ้านหรือว่าผู้บริโภคกันมากเกินไป
ใช่ค่ะจริง ๆ แล้วไม่จำเป็นต้องขึ้นราคาก็ได้มั้ง เพราะว่ายังไงวันนั้นคนมันก็เยอะอยู่แล้วอะค่ะ
ขายดีอยู่แล้วแหละเนาะเชื่อว่า
ใช่
แล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ใครไปก็ต้องซื้อ คือแบบถ้าจะเดินไปซื้อที่อื่น อย่างเงี้ย มันก็ไกลไปไหมอะคะ
มันก็ยัง
คือเรามาเล่นน้ำ
ยังไงเราก็ต้องซื้อในโซนที่เขาเล่นน้ำนั่นแหละ
ใช่
แต่ว่า
อย่างแบบสีลมเนี่ยคนก็เยอะข้าวสารคนก็เยอะ
ใช่
คือคุณขายได้อยู่แล้ววันละ
อืม
เยอะอะ เยอะกว่าปกตินะ
ไกลนะเพราะว่าอย่างวัยรุ่นเองเนี่ยหลายๆคนก็มีรวมตัวกันเพื่อที่จะไป่ซื้อของเล่นปืนฉีดน้ำที่ย่านสำเพ็งหรือว่าซื้อขันน้ำกระป๋องน้ำ
ใช อืม
แล้วก็เเขาเรียกว่าอะไรอะที่เป็น ถุงที่กันน้ำอ่า
อา ใช่ ไว้ใส่โทรศัพท์มือถือ ไว้ใส่เงิน
อ่า อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งเหมือนกันที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะมองว่าขอขึ้นราคากันสักนิดนึงเพราะว่ามันเป็นช่วงเทศกาลแต่ว่าก็ต้องดูด้วยว่ามันจะกระทบกับผู้บริโภคกันมากหรือเปล่า
อืม บางทีก็ต้องเห็นใจนะคะ อย่างส่วนใหญ่จะเป็นในกลุ่มของคนอายุแบบนักศึกษา
อืม
ยังต้อง ช ขอตังค์พ่อแม่ใช้อยู่เลยอะ
ใช่ค่ะถ้าเห็นว่ามีเสียงของทางกลุ่มวัยรุ่นด้วย
อา ใช่ค่ะ
อ่างั้นเราไปฟังกันบ้างค่ะ
ก็สองสามร้อยครับ เพราะว่าเอารถไปเองมันใกล้บ้านนะ
อืม ประสบการณ์แย่ ๆ เกี่ยวกับการเล่นน้ำอะค่ะ คือเราเจอ เคยพบเจออะไรบ้างอะ
ก็มีพวกเมาเหล้านะครับ ก็มาดักขวางรถอย่างเงี้ย
อืม
ขอเงินไม่ให้ก็จะทำลายทรัพย์สินอะไรก็ว่าไป
อืม
แต่ก็ให้เขาไป
ตรงนี้เรามองว่ายังไง มันควรไหม?
ก็ ไม่ควรครับ มันไม่ควรตั้งแต่ดื่มสุราแล้วครับ
อืม อา ในช่วงวันสงกรานต์เนี่ย มันแพงกว่าปกติไหม เราเคยเจอไหม?
เคยเจอน่าจะเป็นแป้งอะครับ แป้งกระป๋อง น้ำแข็ง
อืม
อย่างเงี้ยครับ แพงขึ้น
ทีนี้เราอยากให้เขามีการแก้ไขยังไงดี
ก็เข้ามาดูแลครับ แบบมันมา มาตั้งโต๊ะกันเลย ขายแป้งขายน้ำ
อืม
อะไรงี้เลย
อืม อยากให้มีคนช่วยดูแล
ขายแพง ครับ ก็เข้ามาดูแลครับ
อืม ฝากไปบอกแม่ค้ายังไงบ้างไหมคะ?
อา ขายปกติก็ได้ครับ สงกรานต์มันก็วันวันหนึ่งอะ <chuckles>
ใช่
แป้งอะ
อุ๊ย
แหมได้ฟังในส่วนของประชาชนหรือว่าตัวแทนของกลุ่มวัยรุ่นแล้วนะคะต้องบอกว่า
อืม
จริงอย่างที่เขาว่านะคะในเรื่องของแป้งเองหรือว่าในเรื่องของแอลกอฮอล์หรือว่าสุราเองในส่วนของถนนข้าวสารเขาห้ามนะคะว่าไม่ให้ผู้ค้าที่เป็นแผงย่อยเล็กๆอะค่ะที่เข้าไปขายข้างในเนี่ยห้ามเด็ดขาดห้ามขายสุราแล้วก็ห้ามขายแป้งค่ะเพราะว่าเป็นเหตุที่ทำให้ก่อการทะเลาะวิวาทได้ง่ายสุดด้วย
ใช่ ค่ะ ใช่ จากข้อมูลของทางกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ก็มีการรวบรวมข้อมูลจากทั่วโลกค่ะว่า
ว่ายังไงบ้างคะ
สาเหตุของผู้เสียชีวิตจาก ของประชากรทั่วโลกนะคะ ก็คือสุราค่ะ
อืม
เพราะว่าเสียชีวิตปีหนึ่งเนี่ยกว่า สองล้านห้าแสน คน หรือว่าเฉลี่ยต่อ หนึ่ง นาทีก็ สี่ สี่คนค่ะ
อือหือก็ถือได้ว่าเป็นตัวเลขที่สูง
สูงนะ
ทุกนาทีทุกนาทีนี่คือมีคนเสียชีวิตเพราะสุรา
เสียชีวิตเพราะสุราใช่
ถามคุณเฟยด้วยค่ะว่าปีที่แล้วปีที่แล้วเล่นน้ำสงกรานต์ที่ไหนคะ
ที่สีลมค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศ
อืม เนื่องจากคนแน่นมาก เราก็ต้องระมัดระวังตัว แต่แบบถึงจะระมัดระวังยังไงนะคะ
อืม
มันก็ต้องโดนบ้างแหละ
ค่ะ
คือ <chuckles> ก็โดนหน้าอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ขอโทษกันไป
อ่าก็เพราะฉะนั้น อืมเป็นผู้หญิงก็ต้องระมัดระวังกันนิดนึง เพราะว่าอย่างหลายๆโซนนะคะ เฉพาะในเขตกรุงเทพเองเนี่ยก็มีการออกมารณรงค์กันด้วย ว่าสาวๆเนี่ยก็พยายามที่จะแต่งตัวมิดชิดกันนิดนึง
ใช่
อย่างถนนข้าวสารเนี่ยค่ะก็ถือได้ว่าเป็นแหล่งท็อปฮิต
อืม
ระดับต้นๆของประเทศเรา แล้วก็เป็นระดับโลกเลยก็ได้ เพราะว่า นักท่องเที่ยวต่างชาติเองเนี่ยค่ะก็เตรียมพร้อมที่จะมาสนุกสนานตามแบบประเพณีไทยๆของเรา
ใช
และทางข้าวสารเองเขาก็ออกมาประกาศนะคะว่าใครที่จะไปเล่นน้ำเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสาวแท้หรือว่าสาวเทียมห้ามเชียวห้ามใส่สายเดี่ยวไปเล่นนะคะเพราะว่าเขาไม่ให้เข้าแน่นอน
่ เนี่ยเมื่อเร็วๆนี้เขาก็มีการรณรงค์นะคะคุณทอย
ว่า
นุ่งเยอะห่มเยอะค่ะ มีพี่ติ๊กชิโร่มั้งออกมาร้องเพลง
โอ้โหฟังดูนุ่งเยอะห่มนุ่งเยอะห่มเยอะเนี่ยแหมฟังดูเข้าคอนเซปต์กับดิฉันเพราะว่าเมื่อวานนี้เข้าใกล้ซัมเมอร์จัดเต็มมาเลยค่ะเสื้อสเวตเตอร์คอเต่าควรที่จะอย่างนั้นนะ
เยอะ อืม เป็นไงคะ
<laughs> ก็กันแดดได้แล้วก็ถ้าใส่ไปเล่นสงกรานต์ถ้าปิดมิดชิดเนี่ยมันก็อาจจะมีผลให้
อืม
save ตัวเองสาวๆเนี่ยไม่โดนหนุ่มๆลวนลามหรือว่าถ้าโดนน้ำโดนอะไรเนี่ยเสื้อก็อาจจะไม่แนบเนื้อจนเกินไปจนทำให้
อืม
เหมือนเป็นการเชื้อเชิญทางอ้อมให้หนุ่มๆเนี่ยมาเอ่อทำไม่ดีไม่ร้ายกับเราอะค่ะ
มันก็ล่อแหลมอะค่ะ ถ้าเราแต่งไม่สุภาพ
ใช่ อืมก็อย่างปีก่อนๆนะคะที่เคยไปเล่นน้ำที่ อาร์ ซี เอ ก็สนุกสนานถือได้ว่าเป็นอีก อีกแบบหนึ่งเพราะว่าเขามีการจัดกิจกรรมมีคอนเสิร์ตมีโอ้โหเพลงอลังการมากมายเลยทีเดียวแต่ว่าเรื่องของสุราเนี่ยก็เป็นผลทำให้เกิดการทะเลาะวิวาทได้ง่ายด้วยในช่วงนั้นแล้วก็วัยรุ่นเนี่ยเขาก็จะมากันเป็นกลุ่มๆพอมีเรื่องกระทบกระทั่งกันนิดหน่อยเนี่ยก็ทำให้เป็นเรื่องราวบานปลายได้เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังกันด้วย
ใช่ค่ะ แต่ว่าก่อนหน้านี้คุณทอยได้ยินข่าวไหมคะว่า มีกฎข้อห้ามเกี่ยวกับการเล่นน้ำสงกรานต์ในปีนี้ สิบเอ็ด ข้อ
ยังไงบ้างคะบางทีอาจจะยังไม่ทราบ
จริงๆแล้วทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะก็ออกมายืนยันแล้วค่ะว่าไม่ได้ห้าม ไม่ได้ห้าม ไม่มีข้อห้าม คือเล่นได้แต่ว่าเล่นในกรอบที่ควรจะเป็น
ไอ้ที่เขาบอกว่าห้ามขึ้นหลังรถกระบะนี่ยังไง
อ่ะใช่ เขาบอกว่าเล่นได้ แต่ว่าควรที่จะมีระมัดระวังนิดนึงคือไม่ดื่มสุรา
อืม
ค่ะ เพราะมันเสี่ยงต่อการทะเลาะวิวาทเอ่ย ตกรถเอ่ย
อืมแล้วก็แต่ว่าที่บอกว่าไม่ห้ามแต่สิ่งหนึ่งที่เขาห้ามแน่ๆก็คือการเล่น เขาเรียกว่าอะไรท่อปืนฉีดน้ำอ่าอันนั้นก็ต้องดูกันด้วยนะคะอันไหนที่เอ่อ
อ่า แรงดันสูงนั้นเป็นกฎข้อห้ามอยู่แล้วค่ะ
ดูแล้วน่าจะที่ปลอดภัยก็เล่นได้
ปลอดภัย อืม
แต่อันไหนที่ดูแล้วไม่สมควรหรือว่าไม่ปลอดภัย แล้วก็อาจจะทำให้เกิดอันตรายหรือว่าอุบัติเหตุก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะอ่ะมาต่อกันที่ข่าวประชาสัมพันธ์กันบ้างนะคะโออิชิค่ะผู้นำเครื่องดื่มชาเขียวแท้ต้นตำรับญี่ปุ่นค่ะก็เปิดเกมรุกตลาดชาเขียวรับซัมเมอร์กันแล้วนะคะสร้างปรากฏการณ์ใหม่โปรโมชั่นใหม่รหัสโออิชิรุ้นรวยทุกชั่วโมงงานนี้นะคะคุณผู้ชมนะคะหรือว่าใครที่ชื่นชอบการดื่มชาเขียวนะคะก็สามารถลุ้นกันทีได้สุดเป็นรายชั่วโมงรวมมูลค่ากว่า เก้าสิบ ล้านบาทแถมยังมีโอกาสในการรับรางวัลมากสุดถึง สองพันสี่ร้อยหกสิบหก รางวัลแล้วก็ยังลุ้นรวยทองจุใจถึง สาม ชั้นทุกชั่วโมงทุกวันแล้วก็ทุกเดือนต่อเนื่องตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ เพียงคุณผู้ชมนะคะ ก็แค่กดดอกจันนะคะ สี่เก้าสี่ ดอกจัน ตามด้วยรหัสเลข สิบ หลักจากใต้ฝานะคะ หรือในกล่อง ยู เอช ที ตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยม และกดโทรออก ก็มีสิทธิ์ลุ้นแล้วค่ะ
งานนี้ก็ใครจะใช้มือถือเครือข่ายไหนนะคะก็ส่งฟรีกันได้ทุกเครือข่ายเลยค่ะอย่าลืมนะคะดอกจันสี่เก้าสี่ดอกจันแล้วก็ตามด้วยรหัสสิบหลักจากใต้ฝานั่นเองค่ะงานนี้นะคะก็ต้องฝากถึงคุณผู้ชมนะคะที่เป็นแฟนรายการของ Biz Connect กันด้วยนะคะว่าใครนะคะที่ได้หยุดไปเที่ยวสงกรานต์ไม่ว่าจะเป็นช่วงนี้หรือว่าช่วงหลังสงกรานต์นะคะก็อยากที่จะให้สนุกสนานในการเล่นน้ำแล้วก็กลับไปที่กลับต่างจังหวัดเดินทางกันด้วยความปลอดภัยนะคะขอพรผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็กลับมาทำงานกันได้อย่างโดยสวัสดิภาพค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ สำหรับรายการของเราก็หมดเวลาแล้วนะคะ พบกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ และติดตามย้อนหลังได้ผ่าน Facebook ค่ะ ที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้ใช่ไหมคะคุณหน่อย
ค่ะก็ทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube ด้วยค่ะสามารถติดตามนะคะ Search Nation Biz Connect นะคะแล้วก็ดูรายการของเราย้อนหลังได้ค่ะสำหรับวันนี้คงจะต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ